ก็สวัสดีนั้นทุกคนพบกันอีกครั้งกับแซฟแจ็ค SCP ซีรี์นะครับ e ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเรีย action คลิปของช่องด็อกเตอร์บ๊อบอีกเช่นเคยผมนั่นคือ scp 026ปริศนาโรงเรียนมิติลึกลับนะครับจัดอยู่ในคลาสเอลคิดบอกได้เพียงว่าใครก็ตามที่เข้าไปในโรงเรียนแห่งนี้แล้วไม่บ้าก็ประสาทหลอนว่ากันว่ามันถูกทิ้งล้างมานานแล้วไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไรทั้งสองดึงกระดานออกจากหน้าตา แล้วปีนเข้าไปข้างในเป็นไปตามที่คิดไว้ไฟฉายสแสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของวัยรุ่นที่ปาร์ตี้กันอย่างเละเทะมีทั้งแยกอีก2ส,ส่วนที่สามารถไปได้ทั้งสองเลือกทางหนึ่งเพื่อไปสำรวจเพิ่มเติมเมื่อผ่านกำแพงที่ติดป้ายกราฟิกตี้หยุดเพื่อเข้าไปสำรวจเหมือนว่าสภาพจะเลวร้ายไม่ต่างกับส่วนอื่นๆแต่แปลกที่ยังมีการเขียน เพื่อสอนอยู่เหมือนกับว่าครูเพิ่งเดินออกไปและยังมีแอปเปิลเน่าๆว,ว,ว,วางอยู่เมื่อพวกเขาออกจากห้องเรียนกลับไปด้านนอกภาพการาฟฟิตี้มันไม่ได้ต่างกันเลยเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเดินไปเรื่อยๆและมาที่บันไดและสำรวจด้านบนพวกเขามุ่งหน้าขึ้นไปบันไดไปชั้นสองโวกมาดู<ฮ>มันเหมือนกับชั้นแรกเลยพวกเขามุ่งหน้าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง รู้สึกว่าเวลาการเดินขึ้นมันนานผิดปกติทั้งสองคนถึงหลังคาแล้วในที่สุดก็ถึงประตูมันจะนำไปสู่ส่วนที่สูงกว่าของอาคารที่พวกเขามองไม่เห็นพวกเขาเปิดประตูแต่กลับเห็นชั้นสองอีกครั้งเป็นไปได้ไงทั้งสองมองหน้ากันสำรวจมามา,มากมายแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยและเตียมมุ้งหน้าลงบันไดไม่กี่ก้าวก็กลับมาชั้นหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง บางอย่างแปลกๆในสถานที่นี้ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ทั้งสองเริ่มเดินออกไปแต่อีกคนก็เรียกเพื่อนให้มาดูในห้องนี้นี่ไม่ใช่ห้องที่พวกเขาเคยเข้าไปเหรอต้องมีแอปเปิลนั่งวางอยู่และมีบทเลยนฟิสิกส์แต่ตอนนี้เหมือนหายไปแล้วกระดานดำมีเพียงวลีง่ายๆเขียนว่าเด็กๆเ,เคยร้องเพลง ทั้งสองร้องลั่นแล้ววิ่งออกมาจากห้องเรียนแล้วทางเข้าอยู่ไหนห้องโถงเหมือนจะยาหอ,อกไปในทิทางใดที่ทางหนึ่งแย่ yeah, แล้วก่อน <But S 1> หน้านั้นมันมีทางเข้าออกให้เห็นนี่นาทั้งสองเริ่มวิ่งทางเดินเหมือนจะเพิ่มเรื่อยๆและเปลี่ยนทิทางจนงงเป็นสองเท่าหาทางที่เคยเข้ามาไม่เจอพวกเขาพยายามกลับขึ้นไปในทางบันไดก่อนที่จะมีบันไดเปียชนาเพิ่มขึ้นและลดลงจนไม่พอเดิน ผู้หูทั้งสองวิ่งสำรวจหาทางออกไม่ว่าจะหายังไงก็เจอแต่ห้องที่มีแอปเปิลเน่าวางอยู่ผู้สำรวจต่างหลอนไปกับภาพการาฟิตตี้บนผนังที่เปลี่ยนไปหรือสิ่งต่างๆที่แปลกไปทั้งสองต่างวิ่งไปเรื่อยๆเลี้ยวตามมุมจนกระทั่งเจอกับทางออกหนึ่งในผู้สำรวจเขาเพิ่งรู้ตัวว่าโดดเดี่ยวต้องหาเพื่อนอีกคน ทางเข้ามันใกล้มากเขาเริ่มก้าวไปหามันแต่ก็ทิ้งเพื่อนไม่ได้ต้องตามหาเพื่อนหันกลับมาตรงหน้าเป็นห้องเรียนเดียวกันกับแอปเปิลเน่าเพื่อนชายผู้นี้หลับอยู่บนโต๊ะที่มีแอปเปิลชายผู้นี้รวบรวมความกล้าวิ่งเข้าไปในห้องและพยายามปลุกเพื่อน เหมือนว่าจะหลับลึกจนไม่ตื่นจนต้องดึงเพื่อนของตนออกมาให้ได้เขาดึงเพื่อนออกจากห้องเรียนและลงไปยังทางที่เข้ามาอยู่ห่างจากประตูเพียงเอื้อมมือแต่สุดท้ายมันล็อกชายผู้นี้ได้แต่ทุกป,ประตูเพราะกลัวจะติดอยู่ในนี้ตลอดไปทันใดนั้นประตูก็เปิดออกชายเคี่งขืนใส่สูตรกำลังยืนอยู่ตรงหน้าคุณไม่คนอยู่ที่นี่ชายคนหนึ่งพูดขณะที่คนแบกเพื่อนของเขา พาดบาและพาทั้งสองออกไปสิ่งที่ทั้งสองไม่รู้คือพวกเขาเข้าสู่ความผิดปกติลึกลับโดยไม่ตั้งใจองค์กร SCP ได้กำหนดให้ s c p 026เป็นสถานที่แปลกประหลาดได้รับชื่อว่าโรงเรียนที่อยู่ในการควบคุม SCP s c p 026เป็นอาคาร3ชั้นที่เคยเป็นโรงเรียนรัฐก่อนจะปิดตัวลงและถูกประนามหลังจากที่นักเรียนและขูรายงานสิ่งลึกลับต่างๆในาอาคาร ข้อมูลบอกถึงโถงทางเดินที่ดูเหมือนว่าจะยาวออกและหายไปแบบนี้เรื่อยๆบันไดที่มีจำนวนขั้นบันไดต่างกันความแตกต่างระหว่างพิมพ์เขียวอาคารตกแต่งภายในมันแปลกพอสมควรโรงเรียนนี้ถูกจับได้โดยเลดราขององค์กรเพราะมีความเชื่อมโยงกับผู้คนที่หายไปในพื้นที่นั้นเป็นเรื่องดีที่หุ่นยนต์ติดตั้งเครื่องกล้องวิดีโอได้สำรวจโรงเรียนพบว่าความผิดปกติเกิดจากผลกระทบทางจิตใจ จากการรับรู้รูปแบบพื้นที่ของโรงเรียนทั้งที่จริงมันไม่ได้เปลี่ยนไปแต่แล้วเมื่อสำรวจเพิ่มเติมกับไม่เป็นเช่นนั้นในความเป็นจริงพื้นที่ทางกายภาพของโรงเรียนดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปและหุ่นยนต์ก็ได้รับผลกระทบนี้ด้วยด้านในของโรงเรียนถูกปกคลุมไปด้วยกาฟฟตี้จำนวนมากและส่วนใหญ่ เป็นประเภทสตรีทอาร์ตแบบหลุนโลกการเขียนบนกระดานดำในห้องเรียนดูเหมือนจะคล้ายกับกราฟฟิตี้สิ่งที่เขียนในกระดานดำคือสิ่งที่เห็นในโรงเรียนงานเขียนส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับวิชาพื้นฐาน เช่นคณิตศาสตร์วรรณคดีและชีววิทยาอย่างไรก็ตามบางวิชาเป็นความรู้ที่ล้ำหน้าเกินไปและไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาเช่นบันทึกเกี่ยวกับความโพพันของควอนตัมมีการพบคำพูดว่าเด็กๆเ,เคยร้องเพลงที่แปลกปลานหลายครั้งในสถานที่ต่างๆรอบๆอาคารแม้ว่านักวิจัยจะยังหาคำตอบของมันไม่ได้ว่าจะสื่อถึงอะไร แต่ลักษณะความผิดปกติในการเขียนของ026ไม่ได้หยุดแค่นั้นเนื้อหาที่เป็นลายลักษณ์อักษรของหนังสือที่เข้าในโรงเรียนสังเกตว่ามันจะหายไปโดยทิ้งหน้าว่างเอาไว้แล้วเปลี่ยนไปเป็นแบบกราฟิตี้หรือกระดานดำไม่ทราบว่าเพราะอะไรหรือเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ผู้ที่ทำงานใน SCP 026ควรระวังหนังสือที่จะนำเข้ามา นอกจากนี้ยังพบคนหมดสติหลายคนในอาคารซึ่งหลายคนที่พบในโรงเรียนระบุว่าเป็นนักเรียนครูและอาจารย์ซึ่งทั้งหมดได้รับรายงานว่าหายไปในช่วงหลายปีแม้ว่าหลายคนจะหายไปนานถึง10ปีก็ตามแต่ถูกพบว่าดูเด็กกว่าที่ควรจะเป็นส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยมปลายแต่งตัวตามสไตล์ของโรงเรียนในช่วงเวลาก่อนที่จะปิดตัวลง ไม่แน่ใจว่าพวกเขาเข้าไปอยู่ที่ SCP-026 ได้อย่างไรการปลุกคนที่หมดสติขณะที่อยู่ในโรงเรียนนั้นไม่สำเร็จแม้ว่าจะถูกเคลื่อนย้ายออกไปด้านนอก SCP-026 ก็จะตื่นขึ้นทันทีทุกคนจะสับสนในช่วงเวลาสั้นๆของการมีสติก่อนที่จะตายอย่างรวดเร็วเหมือนว่าขาดน้ำอย่างรุนแรง และร่างกายของพวกเขาก็จะสลายตัวขั้นสูงอย่างรวดเร็วด้วยยังไม่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับ SCP-026 เลยแม้ว่าจะนำตัวเหยื่อออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ตามนอกจากนี้ยังมีกรณีของบุคลากรคลาส D ที่เขาลงการวิจัย026หายตัวไปจากการควบคุมขององค์กรและพบว่าอยู่ในโรงเรียนในภายหลังการไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ในขณะที่อยู่ในโรงเรียนเหมือนว่า จะเป็นความสามารถของ SCP-026 การหลับในบางครั้งอาจจะหลับเฉยๆไม่ได้พบกับชะตากรรมสยดสยองอย่างการสลายตัวแต่อย่างใดแต่ก็น่ากลัวอยู่ดีเป็นข้อสังเกตของตัวแทนองค์กรที่กำลังตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมของมันพบว่าคู่ของเขานอนอยู่ทางเข้าโรงเรียนเขาไม่สามารถปลุกเพื่อนได้จึงได้ขนย้าย ไปนอกอาคารแทนทันทีที่อยู่นอก S.C.P.026 เจ้าหน้าที่ก็ฟื้นคืนสติจะมีอาการสับสนรุนแรงในการสัมภาษณ์เขารายงานว่าอยู่ในห้องเรียนแปลกๆและเช่นเดียวกับที่สัมภาษณ์บุคลากรคลาสดีก็ได้พบกับเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้อีกด้วยทุกคนมันใหญ่ว่าในความฝันของพวกเขากำลังนั่งเรียนในห้องที่คล้ายกับ S.C.P.026 แม้ว่าในความฝัน จะเหมือนกับว่าโรงเรียนยังเปิดเรียนตามปกติอยู่ก็ตามและคังดังขึ้นแต่ไม่มีใครขยับและการยกมือขึ้นเมื่อได้รับความสนใจจากครูทุกคนเงียบหากพยายามออกจากห้องเรียนจพะพบว่าประตูล็อกจากนั้นก็สังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามความฝันเป็นสีดำและขาวเว้นแต่ตัวเหยื่อที่มองไปในมือของตนพบว่ายังมีงสีอยู่ เขาเขาเริ่มรู้ว่ามันเป็นแค่ความฝันและพยายามจะตื่นขึ้นมาความฝันจะยังคงอยู่และเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ละครั้งผู้ฝันจะใช้เวลานานเรื่อยๆกว่าจะรู้ตัวการวิจัยเกี่ยวกับ s c p 026กำลังดำเนินการอยู่และทางเข้าออกหน้าต่างประตูทั้งหมด ถูกปิดล็อกไว้มีการวางสัญญาณเตือนไว้รอบๆสถานที่เพื่อแจ้งเตือนแก่เจ้าหน้าที่ขององค์กรในกรณีที่มีการเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตแม้จะมีมาตรการป้องกันเหล่านี้แล้วแต่ก็ยังมีคนติดอยู่ใน SCP s c p 026อยู่ดี D. ความผิดปกตินี้มันจึงถูกจัดในคลาสอิุคิด จบการบันทึกเทปและนี่นะครับก็คือข้อมูลข้ขาวของ s อ p 0 2 6ปริศนาโรงเรียนหลอนมิติลึกลับนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมแซดแจ็คด้วยนะครับสำหรับวนันนี้แซดแจ็คเสียขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย